ก่อนจะเริ่มคลิปผมขอแนะนำร้านเติมเกม One Punch Man ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้ description ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วมาเติมกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง znesX นะครับ ก็อยู่กันในเซิร์ฟ เจ็ดสองเก้า เหมือนเดิมนะ คลิปนี้ผมก็จะมาเปิดอาวุธ สาม ดาวโซนิก ยู อาร์ นะครับ ก่อนอื่นก็ไปอัปเดตอันดับพลังก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับ ที่สองก็น้องเลนนะ ที่สามก็เป็นมิยาบิเหมือนเดิมนะหนึ่งสองสามนะ แต่ว่าที่สี่ เอ็มบาบี เอ็มบาอะไรก็ไม่รู้นะ ขึ้นมานะครับ แทนน้องต้นนะ ทีแรกน้องต้นอยู่ที่สี่นะครับ สี่ลงไปก็ไล่ๆกันนะครับ ห่างกันไม่เยอะนะ แสนสองแสนนะครับ ผ่านด่านก็ที่หนึ่งนะครับ ตัวละครสุดเก่งก็ยังเป็นเกโลเหมือนเดิมนะ กิลแล้วก็ยังอยู่ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ไป ตอนนี้ผมก็มีตั๋วอยู่ทั้งหมด หกสิบสองใบนะครับ ก็ต้องซื้อเพิ่มนะ อีกสิบแปดนะ เดี๋ยวขอเติมแบงก์กันนะ ไม่มีคูณสองนะ ผมน่าจะต้องเติมแพ็คนี้นะ สามร้อยห้าสิบนะ ไป สิบแปด มันต้องใช้เจ็ดสิบใบไม่ใช่เหรอวะ มันผมจะซื้อเกินนะ ไม่เป็นไร เปิดเลยครับ <laughs> โอ้คิดยังไงวะเนี่ย ทีแรกก็พออยู่แล้วนะ ไปซื้อเพิ่มใช่นะ ไปไวเลยนะ โหเศษลืมสองร้อยก็เศษนะ ผมเปิดได้ประมาณสี่ห้าตัวนะ ตัวมันนะ น่าจะครบแล้วไหม อืม ครบแล้วนะ สรุปเจ็ดสิบใบนะ ผมจำผิดนะ เอ้ย ผมคิดผิดนะ ผมคิดตัวผิดนะ ไม่เป็นไร เก็บไว้เปิดเดือนหน้านะครับ ของตัวอื่นนะ โอเค ได้มาแล้ว เดี๋ยวไปอัปเดต เอ้ย อัปเกรดเลย อันนี้ก็คือแบบยังไม่ได้จัดอาวุธสามดาวนะ ก็คือ damage เก้าร้อยนะครับ แล้วก็มีเพิ่มความเร็วเป็นเก้าสิบสี่ แล้วก็เพิ่ม damage ทั้งทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าอาวุธสามดาวมีอะไรบ้างนะ นี่นะ เรียบร้อยครับ ก็ damage เพิ่มขึ้นมา สองร้อยหกสิบ นะ แล้วก็ความเร็วให้เพื่อนเป็น เก้าสิบแปด นะครับ แล้วก็ damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทุก ทุกตัวนะครับ ทั้งทีมนะ เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เดี๋ยวไป test เลย ตอนนี้ก็พลัง สามล้านแปด เลยนะ พอดีเลยนะ พออัพแล้ว ก็ไม่รู้ชนะหรือเปล่านะ จากคลิปที่แล้วผมก็ตี น้องเลนยังไม่ชนะนะ เดี๋ยวลองมาตีดูว่าจัดมาแล้วจะไหวหรือเปล่านะ ทีมก็น่าจะประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็คือยังฆ่าเกโลไม่ตายนะครับ ค่ายกลสังหารไป เอฟเฟกต์ ดูไม่ค่อยต่างจากเดิมนะ ผมดูไม่ค่อยแตกต่างเลยนะ มันเหมือนเดิมเลยนะครับ อาจจะแค่ มีพื้นหลังเพิ่มเข้ามานะ ที่ดูอลังการกว่าเดิมนิดนึง แต่ก็แทบไม่ต่างนะครับ โจมตีทางอากาศไป สี่แสนแปดนะ ไม่รู้ว่าจะฆ่าได้หรือยังนะ คลิปที่แล้วฆ่าไม่ได้นะครับ สี่หมื่นสี่ เรียบร้อยระเบิดไปล้านหนึ่งนะ มาแล้ว ตัวแบกเขาตุ้มสิบแปดล้านครับ ยังยืนอยู่นะ ยังเหลือครบหกตัวนะครับ คิงเอนจินไป โคเกสึมาทลายพระสุธาครับ ตุ้มสามหมื่นเก้า ระเบิดไปอีก สามแสน ดำต่อยธรรมดาไปครับ โจมตีอากาศ ขึ้นมาครับ อูสองดาวสามสิบ damage นะ ซึมากิมาทลายพระสุธาครับ ตูมแสนหก มาครับ turn สอง เรามีลูกไฟหกลูกนะ เพราะว่าเป็น part สองครับ ปาดไปแสนหนึ่งน้องเล่นมีสามลูกนะ หายไปไหนวะ อ๋อตายนะ ไม่ได้ออก skill นะ ก็เลยไม่ได้จิตลบนะ ทัซึมากิ จิตบทขยี้ไป โคตรเบา <laughs> หมื่นสองครับ โดนยิงไปอีกสามนะ โจมตีทางอากาศ ตอนนี้เรายังเหลือครบนะหกตัว สามแสนสอง มาครับ ค่ายกลสังหาร โซนิกน้องเลนปาดมาครับสองหมื่นเก้า แล้วก็คิงหลับไปทัศมุกิหลับไปเรานอนไปสองแล้วนะสี่สี่นะครับตอนนี้ ต่อมีอีกห้าล้านนะ โกเกซึหมัดทลายพระสุธาไปครับ บึ้มพันหกนะ เอื้อหลับอีกหนึ่งนะครับ เราเหลือน้อยกว่าแล้วตอนนี้นะ โจมตีทางอากาศน้องเลนสวนมาครับ ทะเลเขาติดโล่นะ มาครับ turn ที่สาม ค่ายกลสังหารไป ฟึบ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  ไม่ค่อยต่างเลยนะผมดูไม่ค่อยต่างเลยนะ เรียบร้อยโกเกสึนอนไปนะ มาโกเกสึเอ้ย เกโรเราต่อนะ damage เก้าหมื่นนะ โซนิกจะตายแล้วครับ ค่ายกลสังหารสวนมา สองแสนสองนะ สะสมพลังจู่โจมตู้มสามหมื่นเก้าต่อยไม่เข้านะ พอเหลือโซนิกกับ เอ่อเกโรนะ แล้วก็โกเกสึติดโล่อยู่นะ damage แรงเพราะว่าต่อยตัวอื่นนะ ถ้าต่อยสองนี้สองตัวนี้คือแทบไม่มี damage นะ ลิ้นพันหมดแล้ว เรียบร้อยครับหลับไป มา หนึ่งลุมสามครับ turn ที่สี่นะ เข้า turn ที่สี่แล้ว ผมว่าไหวแล้วนะ รอบนี้ มันติด เอ่อ เหลือหลอดเดียวแล้วนะ เลือดเหลือหลอดเดียวแล้วนะ หลอดฟ้านะครับ มันถึกกับหลอดฟ้าเนี่ยนะ เดี๋ยวพอถึงหลอดส้มก็แป๊บเดียวตายแล้วนะครับ มาครับ turn ที่ห้า ปาดไป ค่ายกลสังหาร หกหมื่นสองนะ โดนยิงไปสามครับ ระเบิดอีกสองแสน โจมตีทางอากาศเกโรเรา บุ้ม ห้าหมื่น โดนยิงไปสามนะ โดนมันจะยิงแรงกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอวะ โจมตีทางอากาศสวนมาครับ ฮิวเลือดไป ได้แค่ฮิวเลือดนะ ค่ายกลสังหารไป บึ้ม แปดหมื่นนะ จะตายแล้ว แต่ยังมีโล่อยู่นะครับ ติดโล่อีกประมาณสองทีนะ แต่ผมว่าน่าจะชนะแล้วนะ ตอนนี้ โจมตีทางอากาศไป หกหมื่นห้านะครับ ยิงธรรมดาไป สามอีกแล้ว น่าจะยิงแรงได้แค่นี้นะ มา turn ที่เจ็ดครับ มาติดโล่ละ เลือดฟ้าหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ น่าจะตีเข้าละ เดี๋ยวระเบิดก็น่าจะติดโล่ละ เรียบร้อยครับ โล่มาแล้วหนึ่งนะ เกโรเราตีไปครับ จริงๆ ถ้าเราเหลือเยอะ เหลือตัวเยอะกว่านี้จะชนะง่ายกว่านี้นะ เพราะว่ามันจะเร่ง turn โล่ได้นะครับ อันนี้ตัวตัวเราเหลือน้อยนะ มาครับ turn ที่แปดละ ฆ่าทันไหมเนาะ เดี๋ยวผมกดข้ามเลยกันนะ ไม่ทันนะ เกือบจะไหวนะครับ ก็ยังไม่ไหวนะ ยังเหลือเลือดอยู่นะครับ เพราะเมื่อกี้ก็ turn แปดแล้ว แต่ว่ายังเหลือ เอ่อ โล่อีกรอบนึงนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ